สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ GstarCAD Tip Trick นะครับ วันนี้จะมาแนะนำคำสั่งที่ช่วยในการทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกันในครั้งเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ move แล้วก็การ rotate นะครับ วิธีการใช้งานคำสั่งนี้นะครับคำสั่งอยู่ที่เมนู modify เลือกไปที่คำสั่ง Align นะครับ เราจะได้ทำการเลือกวัตถุที่ต้องการจะทำการ move แล้วก็ rotate ตัวอย่างเช่นผมต้องการจะเลือกวัตถุที่เป็นห้าเหลี่ยมนะครับ ทั้ง move แล้วก็ rotate มาสัมผัสกับเส้นทางด้านขวามือของสี่เหลี่ยมบริเวณนี้นะครับ พอเลือกเสร็จแล้วกด enter หนึ่งครั้งกำหนดจุดอ้างอิงที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จุดอ้างอิงจุดนี้เนี่ยเราต้องการจะมา snap กับจุดไหนบนสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ผมจะให้เป็นที่มุมขวาล่างแล้วกัน แล้วก็เส้นที่สองนะครับจุดมุมนี้นะครับ มา snap เข้ากับที่มุมขวาบนของสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวโปรแกรมจะให้ทำการกำหนดจุดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมุติเรากำหนดเรียบร้อยเสร็จแล้วก็กด enter หนึ่งครั้งนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะสอบถามอีกว่าต้องการจะทำการ alignment นะครับ ในส่วนของตัว base point ด้วยไหม ถ้าสมมุติเราตอบ no นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ move แล้วก็ rotate มาสัมผัสพื้นผิวในรูปแบบนี้นะครับ เพียงแค่นี้ก็สามารถ move แล้วก็ rotate ได้เรียบร้อยแล้ว สัปดาห์หน้าจะเป็นคำสั่ง alignment อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อย่าลืมติดตามให้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ